เป็นเหรียญ เอียงนะครับเป็นเหรียญเอียงอ่าเป็นเหรียญเอียงยังไงนะครับอ่าพี่น้องดูนะครับดูยอดพระปรางนะครับจะปกติจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมทุกๆท่านเข้าสู่ช่องกาก้าพารวยนะครับซึ่งวันนี้กาก้าพารวยก็ได้นำเอาเหรียญสิบบาทนะครับทั้งห้าเหรียญ ห้าเหรียญ สามปีพศนะครับห้าเหรียญสามปีพศอ่าซึ่งวันนี้ ที่มี หลายๆท่านนะครับมีหลายๆคนนั้นติดต่อสอบถามเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะและก็มีหลายๆคนนะครับ ส่งรูปภาพเข้ามาหรือว่าส่งคลิป เข้ามาให้ดูนะครับอ่าแล้วก็มีคำแย้งกันเยอะแยะมากมายนะครับกับเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับซึ่งเอาละวันนี้นะครับก็จะมีปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ทั้งหมดสามเหรียญ ซึ่งเป็นแบบ หมุนเวียนปกติและก็แบบ พระราชพิธีมหามงคลสมัยกาญจนาภิเษกนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็เหรียญสิบบาทรุ่นใหม่ อีกเหรียญหนึ่ง นะครับแล้วก็อีกสิบบาทรุ่นเก่าอีกเหรียญหนึ่งซึ่งเป็นปีพศตัวเลขกลับกันนะครับวันนี้จะเป็นอย่างไร ก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานั้นติดตามกันให้ละเอียดนะครับสำหรับคลิปนี้เราไปที่เหรียญ สิบบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งหลายๆคนนะครับก็ยังมองหากันสำหรับเหรียญสิบบาทปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับซึ่งเป็นแบบที่ท่านเห็นอยู่นี้ นะครับก็จะเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนปกตินั่นเองนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับชนิดราคาสิบบาทภาพประธานด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่ง ก็ค่อนข้างที่จะหายากสำหรับปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แบบปกตินะครับค่อนข้างหายากนั่นเองแต่ก็ยังถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ยังราคายังไม่สูงนะครับราคายังไม่สูงตัวนี้นะครับ ซึ่งภายในวงขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดชและรัชกาลที่เก้านะครับส่วนวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบเป็นปกติโดยทั่วไปนะครับภาพประธานด้านหลังนั้นเป็น พระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับหรือว่าวัดแจ้งนั่นแหละนะครับที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับภายในวงขอบเหรียญระบุประเทศไทยอักษรเบรลและปีพศที่ผลิตก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นั่นเองนะครับแล้วก็ราคาเหรียญนะครับซึ่ง มีพี่น้องหลายๆท่านนะครับติดต่อสอบถามเข้ามา เป็นเหรียญ เอียงนะครับ เป็นเหรียญเอียงอ่าเป็นเหรียญเอียงยังไงนะครับอ่าพี่น้องดูนะครับ ดูยอดพระปรางนะครับ จากปกติจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ปกติจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว และก็ มันเอียงนะครับอ่ามันจะไม่ขึ้นตรงตรงนี้นะครับ ปกติมันจะตรงนี้อ่าพอ ที่บอกว่าเอียงนะครับ บางบางท่านที่ส่งมาก็จะเอียงตรงนี้นะครับ หัวก็จะขึ้นมาตรงนี้บ้างนะครับอ่าแล้วก็ด้านหัวนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเอียงตามนะครับ ด้านหน้าจะเอียงตามอ่าลักษณะนี้นะครับ เราจะพบเห็นได้เยอะนะครับ พบเห็นได้เยอะสำหรับเหรียญชนิดราคา สิบ บาทที่มีการหลวมของไส้ในนะครับ มีการหลวมของไส้ในท่านจะสังเกตเห็นนะครับ อ่าท่านสังเกตดูว่าไส้ในจะเป็นลักษณะที่มันแยกจากกันนะครับ มันหลวมนั่นเองนะครับ มีการคลอนนะครับ กระแทกแล้วก็สั่นคลอนอ่าก็จะทำให้ ลิ่มระหว่างทองเหลืองกับนิกเกิลนี้มันหลวมจากกันนะครับ จึงทำให้ไส้ในนี้มันเคลื่อนได้นะครับ อ่าอันนั้นเป็นปกตินะครับ กับเหรียญที่มีการใช้งานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อ่าไม่ใช่เหรียญผิดปกติอะไรนะครับ แต่เป็นผิดปกติจากการใช้งานนะครับ ไม่ใช่ผิดปกติจากการผลิตนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับอ่าส่วนที่มันมี มีความพิเศษจริงๆก็คือ อ่าเราจับแบบนี้นะครับ ปกติแล้วเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนเราจับแบบนี้แล้วเราก็จะหมุนแบบนี้นะครับ หมุนแบบนี้ปั๊บนะครับอ่าอันนี้คือปกตินะครับ ด้านหัวกลับกันนะครับ หัวกับก้อยนี้มันจะหมุนกลับกันนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราจับแบบนี้แล้วหมุนนะครับ ที่เป็นเหรียญ ปกตินะครับ และหัวกับก้อยขึ้นทางเดียวกัน นั่นถือได้ว่าเป็นเหรียญ ผิดปกติจากการผลิตนะครับอ่าเข้าใจตรงกันนะครับ บางท่านก็ส่งมาเฮ้ยผมได้พระเศียรกลับนะครับ ส่งภาพมาบอกว่าได้เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าพระเศียรกลับอ่าก็ส่งรูปมาให้ดูนะครับอ่าก็หมุนแบบนี้ ใช่นะครับ นี่เหรียญแบบนี้มันเป็นเหรียญ กษาปณ์หมุนเวียนปกติมันจะเป็นพระเศียรกลับนะครับ แต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าแบบนี้นะครับ นี่ก็คือเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกหมุนเวียนนะครับอ่าเราหมุนมันก็จะเป็นพระเศียรตรงนะครับ หมุนก็จะเป็นพระเศียรตรงแต่ปีสามเก้าเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ แต่เป็นกาญจนาภิเษก อันนี้ก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าแต่เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ หลายๆท่านบอกว่า ได้เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าพระเศียรกลับนะครับ ตัวนี้เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนปกตินะครับ เขาจะเป็นพระเศียรกลับนะครับ แต่ถ้าตัวนี้เป็นพระเศียรตรงเมื่อไหร่นะครับ ด้านหัวกับด้านก้อยนั้นหันหัวขึ้นทางเดียวกันนะครับ ตัวนั้นจะมีราคานะครับ ซื้อกันอยู่ที่ สามถึงสี่พัน บาทนะครับ ตัวเหรียญพระเศียรตรงนะครับ ของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ขึ้นอยู่กับ นักสะสมหรือว่าคนซื้อแล้วก็คนขายนะครับ ว่าจะตกลงซื้อขายกันได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ เหรียญพระเศียรกลับ ส่วนปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นั้นนะครับ ยอดการผลิต สิบเจ็ดล้านแปดหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาท แต่ก็ยังเห็นมีการซื้อขายกันอยู่นะครับสำหรับเหรียญปี สามเก้า นะครับ ยังมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน แต่ราคานั้นอาจจะไม่สูงนะครับ ราคาอาจจะไม่สูงสำหรับปีนี้นะครับ ส่วนอีก หลายๆท่านติดต่อสอบถามนะครับ ว่าเราจะดูยังไงว่าเป็นบล็อกไทยบล็อกอิตาลีนะครับ อ่าท่านดูนะครับ หลายๆท่านนะครับที่ทำคลิปออกมานะครับ คลิปมีเยอะมากนะครับสำหรับบล็อกไทยบล็อกอิตาลีนะครับอ่ามีคลิปเยอะมากเลย แต่ก็ยังมิวายหลายๆท่านยังติดต่อสอบถามเรื่องการมองนะครับ การ ดูแยกแยะระหว่างบล็อกไทยบล็อกอิตาลีนะครับ ท่านจะเห็นได้ว่านะครับอ่าดูพระบรมรูป นะครับ พระบรมรูปจะมีช่องว่างเยอะนะครับ กับไม่มีนะครับ พระบรมรูปชิดนิกเกิลกับพระบรมรูปห่างขอบนิกเกิลนั่นเองนะครับ อ่าซึ่ง สองแบบนี้นะครับสองแบบนี้ จะมีความแตกต่างกันเห็นได้ชัดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านล่างนะครับ พระบรมรูปด้านล่างหรือว่าพระบรมรูปด้านพระเศียรนะครับอ่าดูตัวนี้ก็จะชิดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะห่างเหมือนกันนะครับ อันนี้ชิดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลัง ก็จะดูเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะชิดเหมือนเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันกับด้านหน้านะครับ ด้านบนกับด้านล่างนะครับ ชิดขอบ ตัวนี้ก็จะห่างขอบเหมือนกันนะครับ จะเป็นเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ นี่คือความแตกต่างนะครับ การดูระหว่างบล็อกไทยบล็อกอิตาลีนะครับ แล้วยังไงล่ะ เป็นบล็อกไทยนะครับ อ่าเอาละนะครับ เราก็จะมาดูกันว่าบล็อกไทยตัวไหนนะครับ ลักษณะของ บล็อกนะครับบล็อกไทยจะมีความห่างนะครับบล็อกไทยจะมีความห่างขอบนิกเกิลนะครับบล็อกอิตาลีจะเป็นชิดขอบนะครับ อ่าเข้าใจตรงกันนะครับบล็อกอิตาลีจะชิดขอบ ไม่ว่าจะเป็นใต้พระบรมรูปทางด้านพระเศียรนะครับอ่าหรือว่าด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะชิดขอบเช่นเดียวกันนะครับส่วนบล็อกไทยนะครับบล็อกไทยก็จะเห็นได้ว่าเป็นพระบรมรูปห่างขอบนะครับพระบรมรูปห่างขอบแล้วก็มีช่องว่างด้านพระเศียรค่อนข้างที่จะเยอะนะครับดูง่ายๆนะครับ อ่าบางคนสับสนนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นด้านหัวด้านก้อยนะครับตัวนี้ ส่วนราคานะครับราคาของ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกหมุนเวียนนะครับตัวนี้ก็ยังถือได้ว่า เป็นราคาหน้าเหรียญนะครับเป็นราคาหน้าเหรียญสำหรับเหรียญกษาปณ์ มหามงคลสมัยกาญจนาภิเษกนะครับส่วนที่มีราคานั้นนะครับก็มีอยู่หลายๆตัวอย่างนะครับหลายๆแบบไม่ว่าจะเป็น ตัวนี้นะครับเนื้อทองเหลือง กับตัวนี้จะเป็นสีเดียวกันนะครับ จะตรงนี้จะไม่ใช่ทองเหลืองนะครับจะเป็นเนื้อนิกเกิลเหมือนกันหมดเลยนะครับตัวนั้นก็มีความต้องการในหลายๆช่องนะครับหลายๆช่องก็มีการเปิดรับกันนะครับอ่าก็จะเป็นเนื้อนิกเกิลจะไม่มีเนื้อทองเหลืองนะครับตัวนี้จะไม่มีเนื้อทองเหลืองจะเป็นเหรียญสิบบาทเหมือนกันนะครับแต่เป็นเนื้อนิกเกิลนะครับตัวนั้นมีหลายๆช่องมีการประกาศรับซื้อกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทางช่องของเราก็มีความต้องการเหมือนกันนะครับก็อยากได้เหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ก็คงจะหายากนะครับสำหรับเหรียญเนื้อเดียวนะครับเป็นเนื้อนิกเกิลนะครับเนื้อเงินนั่นเองนะครับสำหรับกาญจนาภิเษกนะครับ นี่ก็คือเหรียญกาญจนานะครับส่วนราคานั้นก็ยังเป็นราคาหน้าเหรียญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญสิบบาทเหรียญห้าบาทเหรียญหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์นะครับก็ยังมีราคาหน้าเหรียญเท่านั้นเองนะครับ ส่วนส่วนที่บอกว่ามันมีราคาหลักหมื่นหลักแสนนะครับอันนั้นขึ้นอยู่กับ เนื้อนะครับขึ้นอยู่กับเนื้ออ่าวัสดุที่นำมาทำนะครับอ่าจะเป็น กาญจนาภิเษกที่ระลึกนะครับจะเป็นกาญจนาภิเษกที่ระลึกที่จัดทำขึ้นโดยเนื้อเงินเนื้อนิกเกิลหรือว่าเนื้อทองคำนั่นเองนะครับอ่าอันนั้นก็จะมีราคาที่สูงนะครับ ส่วน อีกสองเหรียญนะครับอีกสองเหรียญที่จะนำมาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับอ่านี่ก็คือเหรียญสิบบาทรุ่นเก่าเช่นเดียวกันนะครับกับเหรียญสิบบาทรุ่นใหม่นะครับซึ่งมีตัวเลขคล้ายกันเลยนะครับด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าเหมือนเดิมนะครับอ่าเหมือนกันทั้งหมดเหรียญชนิดราคาสิบบาทนะครับ ซึ่งความสวยงามนะครับของเหรียญ ปีพศนี้นะครับอ่าก็ยังมีให้เราได้เห็นอยู่นะครับมีให้เราได้เห็นอยู่อ่าในเหรียญเนื้อเกินนะครับเหรียญเนื้อเกินส่วนการปั๊มขยับนั้นค่อนข้างที่จะหายากสำหรับปีพศนี้นะครับอ่าด้านหน้าก็ระบุเช่นเดียวกันนะครับวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบเหมือนกัน ด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังนี้ก็เป็นพระปรางเช่นเดียวกันนะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะพบเห็นตัวที่ผิดปกติก็คือเนื้อเกินใต้ฐานพระปรางนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับปีสี่ห้า อ่าพวกนี้ก็จะระบุคล้ายๆกันนะครับจะต่างกันเพียงแค่ปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญนั่นเองนะครับซึ่ง ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับยอดการผลิตของเขา หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญนะครับนั่นคือยอดการผลิต ของเหรียญปีพศนี้นะครับส่วน ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้เพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทแต่การซื้อขายในตลาดนะครับการซื้อขายแลกเปลี่ยนในตลาดนักสะสมก็ยังพอมีอยู่นะครับยังเห็นเหรียญปีพศนี้มีการซื้อขายกันอยู่นะครับ อ่าตัวนี้แต่ก็ส่วนใหญ่แล้วจะจับกลุ่มจับกลุ่ม นะครับจะจับกลุ่มจับกลุ่มขายกันนะครับแลกเปลี่ยนกันนะครับอ่าอาจจะไม่ขายเป็นเหรียญ ปีพศเดียวนะครับจะเป็นรวมมิตรนั่นเองนะครับเป็นรวมมิตรนั่นเองเนื่องจากว่าราคาของเขาตัวนี้ยังไม่สูงนะครับการซื้อขายยังไม่สูงเพียงแค่ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับอ่าเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามนะครับและอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญสุดท้าย อันนี้ปีสี่ห้าอันนี้เป็นปีห้าสี่นะครับ ที่พี่น้องหลายๆท่านก็มีการเก็บสะสมแล้วก็ นักสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับก็มีการเก็บสะสมของเหรียญรัชกาลที่เก้าไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดปีพศไหนนะครับส่วนด้านหน้านะครับภาพประธานด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงเป็นปัจจุบันนั่นเองนะครับที่เป็นพระเศียรใหญ่นะครับเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าพระแบบพระเศียรใหญ่นั่นเองนะครับส่วนด้านหน้านะครับก็ถือได้ว่าเป็นลวดลายที่โดดเด่นและความสวยงามนะครับเป็นลักษณะคล้ายกันจะเปลี่ยนเพียงแค่พระบรมรูปนะครับรูปลักษณ์ด้านหน้านั่นเองนะครับวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบเช่นเดียวกัน ส่วนด้านหลังนี้นะครับ ด้านหลัง ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับก็จะเป็น ลวดลายจะไม่มีสันขอบเหมือนกับรุ่นเก่านะครับ ตัวนี้นะครับเหรียญรุ่นใหม่จะไม่มีสันขอบด้านในนะครับของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับตัวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญติดท็อปนะครับ ติดอันดับสองของเหรียญรุ่นใหม่เลยทีเดียวนะครับยอดการผลิตของเขาถึงสามล้านเหรียญเท่านั้นเองนะครับสามล้านเหรียญนะครับหายากนะครับ ยอดการผลิตเพียงแค่สามล้านเหรียญเมื่อเทียบกับประชากรไทยเราหกสิบหกล้านหกสิบเจ็ดล้านเจ็ดสิบกว่าล้านนะครับอ่าก็ถือได้ว่า น้อยมากๆนะครับน้อยคนที่จะมีนะครับกับเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้ถึงสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับตัวนี้ อ่า ราคาก็ถือว่าการซื้อขายในตลาดนักสะสมก็ขยับขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับเหรียญปีพศนี้ อ่าก็น่าเก็บสะสมนะครับท่านใดที่ มีโอกาสนะครับมีโอกาสได้พบได้เจอก็น่าเก็บสะสมนะครับอ่าน่าเก็บสะสมสำหรับเหรียญกษาปณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ นี่ก็คือข้อมูลของเหรียญ ทั้งห้าเหรียญนะครับเหรียญทั้งห้าเหรียญสามปีพศนะครับที่กาก้าพารวยได้นำเอามารีวิวข้อมูลฝากพี่ๆน้องๆลุงป้านาอานะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับสำหรับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับหลายๆท่านมีการเก็บสะสมแล้วก็หลายๆท่านบอกว่าเอ๊ะบอก ราคา ห้าหมื่น หกหมื่น เป็นแสนสองแสนทำไมเวลาเขาติดต่อแล้วไม่ซื้อนะครับซึ่งเหรียญแบบนี้นะครับที่เป็นปกตินี้ยังไม่มีราคานะครับส่วนเหรียญที่มีราคาก็คือเหรียญที่ระลึกนะครับปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กาญจนาภิเษกนั่นเองนะครับเหรียญที่เรามาใช้หมุนเวียนปกติแบบนี้ไม่มีราคานะครับส่วนที่มีราคาก็อย่างที่กาก้าบอกนะครับเป็นเนื้อนิกเกิลทั้งหมดนั่นเองหรือว่าเป็นพระเศียรกลับนะครับเอาละนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ